โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะเพื่อนๆเนี่ยก็จำลองหัวเลยผลประตูกับ2ดาบนะครับซึ่งก็นะครับ สายดาบเลยซึ่งเป็นสายที่ผมนั้นท่านนั้นยังไม่ได้เล่นบ่อยผมก็ลองมาเล่นดูกับ2ดาบนะครับกับหมัดกูนะ
Okay.
ซึ่งก็ล่าเหมือนเดิมครับตัดของแต่งเขาตัดก็ส่วนของสายดาบครับของแต่งส่วนของแว่นโดฟาครับผมเหมือนเดิมเลย โอเคมาเนี่ยเริ่มมาเดี๋ยว ว่าซึ่งเซิร์ฟก็นัวพอใช้ได้นะครับ เป็นคนนี้ก่อนเลยกัน สวยครับตายหนึ่ง ไม้หนึ่ง สวย วบปิงนิดหน่อย อ้อบาร์กี้หนึ่ง กดบาร์กี้ตีไม่เอาผมใช้ได้แต่ดาบเอ้ยได้แต่หมัด เปิดดิเออ เรียบร้อย ผู้เล่นใหม่แน่เลย ใช่ นู่นฝั่งนู่นกำลังมา เปิดปะ ไม่ได้เปิดแล้วเนี่ยน่าจะเปิดนะครับใช่ มีคนนึงก็น่าจะเปิดพร้อมกับเพื่อนละ ดึงเข้าประตูเลย เรียบร้อย นะครับผมถ้าเกิดเล่นคู่กับพอสกายก็คือมีโอกาสตายเนี่ยสูงนะคู่กับสองดาบมันดาบเล่นเน้นสตันนะ โอ้โห เรียบร้อย ตรงนี้เปิดศึกนัวเนี่ยครับผมมีทุชิตะแล้วก็นี่หนึ่ง แล้วโมจิ แล้วก็ตายอีกหนึ่ง โอ้โหเพิ่งสังเกตเลือดผมว่าแป้งหายเป็นน้ำเลย เสียงวาดแปลกๆนะครับโอ้ย ยังไม่ดีผมงงมากครับตะกี้ผมกด X กีตาร์บุ๊กไม่ติด ผมรอให้กันเพราะว่า สองดาบผมก็ไปตีบวก ตีบวกเอนชาร์ตนี่เนี่ยได้ดูดเลือดขั้น3มาดูดเลือด 10% ก็จะเด้งนิดเดียวนะครับ 10% ผมว่าตัวดีที่สุดน่าจะเป็นดาบทูชิตะกับโมจิแล้วก็ปลาไหลทะเล ไอ้ย่อ ต้องรีบจัดการตัวด้านบนสวยได้เลื่อนมาแล้ว น่าจะสู้ไหวอยู่นะครับพอได้เลื่อนมาเนี่ย อะไรเพื่อน ตาย ยังไม่ตายอีก ผมไม่รู้ตอนนี้ผมคือใส่ skill ม่วงแล้วครับลากคนที่จะตายก่อนเรียบร้อย ถือว่าสวยงามครับ3-3มี1คน วบโดนโมจิจับ ตาย อะไรเพื่อน damage สุดเวอร์วังอลังการ เหลือนี่ครับตัวดีทูชิตะ อยู่ในแถวเพื่อนแล้วช่วยได้งั้นเหรอก็ช่วยได้นิดหน่อยช่วยสตันนะ ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ ขอบคุณครับมาโดนกดตายซะงั้นกันช็อป ก็ได้อยู่ครับได้เลือดฟรี ตายอีกหนึ่ง เหมือนจะเกือบ3-3หมดแล้วมั้งเหลือแค่คนเนี้ยไอคนที่เพิ่งมาใหม่อะ เล่นดาบกาวิตี้ผลพระ what the hell เรียบร้อย กับทูชิตะซึ่งผมไม่รู้จะออกมาอีกรอบป่ะ น่าจะออกอะคนใหม่ก็มาอีกโจรครับครั้งนี้ ดึงเข้าประตูเลย ไอ้นี่บาร์กี้3-3แล้วไปดักอีกคนนึงไม่ทันโจรออกแล้ว ออกไปตรงไหนวะ หมาโจรไม่เจอ อ๋อมันคูลดาวอยู่นี่หว่าผมไม่เห็น ตายอีกหนึ่ง สวย รอเบี่ยงด้านบนครับแล้วก็ดึงคนเข้าไปเลย น่าจะ3-3มั้งคนนี้ ใช่จริงเด้อ จะไปไหนเพื่อน เรียบร้อย กดไม่ได้เฉยเลยครับตะกี้ หาคนที่เป็นโจรล่าเดี๋ยว3-3แล้วนู่นก็3-3แล้ว ซึ่งบนนี้มีอีกหนึ่งคนนะ สวย อ๋อ บักกินโดยเฉลี่ย วบโดนตัดเคนก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่แต่ผมไม่สนผมจะสนคนใกล้ตายมากกว่า แต่ตอนนี้เขาเปิดเผาแล้วคือผมก็ต้องกลัวไง แบบเปิดดูสีไม่ได้อย่างเงี้ย มาได้รู้มือละ เองได้รู้มือแน่เพื่อน เรียบร้อย เรียบร้อย มา ผลละน้ำแข็งโอ้ น้ำแข็งกับประตู โดนแก้โคตรง่ายเลย ว้าว มีปัญหาแล้วมาเพื่อนเองน่าจะปิงกับจัดๆเลยนะเองรู้ไหมเนี่ย ตาย เพื่อนต่อไปใคร เขียนโก้มาเลยนะครับโก้ ไอ้ตู้ เรียบร้อย ตายภายในคอมโบเดียว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มี again โอเคได้ ผมเขียนโก้ไปกัน ทำไรเพื่อน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเซตที่ damage นี่แรงนะครับผมมาลองดูเขา combo เนี่ย โอ้โห ผ่านอีกแล้ว very good <laughs> ต่อไปเองว่า เมื่อผมก็ เขียนโก้ไปเลยละกันแต่ไม่น่าสู้หรือเปล่า โอเคน่าสู้ครับนี่เปลี่ยนผลประตูมาแล้ว ก็ ประตูชนประตู ซัสซี่ ฟุบ ว้าวดอกหนึ่ง 3,000 กว่าผลประตู <laughs> เขาเล่นไม่ work เปลี่ยนเป็นผลน้ำแข็งเหมือนเดิม What the fuck ว้าว จับพลาดเฉยเลย เองไหมเพื่อนผลนี่มันดูไล่ไปอยู่ ตามไปกับเดิมอะ ซึ่งก็นั่นแหละครับ นึกว่าลองไปหาเองได้ผมนะเซตนี้ ก็นั่นแหละครับสองดาบมันก็เน้นไว้ส่ง combo พวกยัดพวกกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยผมแบบเรา skill Z สมมติ Z ประตูโดนให้ผมยัดกีตาร์ skill X ก็กระโดดอะไรมานะครับ แล้ว combo แบบอัดมุมเงี้ยก็คือเปิดเขตไม่นานเลยก็โดน damage เต็มๆผมว่าสองดาบมันเป็นดาบที่ damage น่าจะแรงนะผมโดนนิดนึงก็มีโอกาสตายได้เลยนะ โอเคซึ่งเอาละครับน่าจะมีมาครับผมสำหรับการล่าในครั้งนี้นะครับก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ตามไปครับ Goodbye.